เดี๋ยวก็เราสองคนอยู่เช่นเคยนะครับเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบแปด นะฮะ ตอนนี้ก็เราจะมาทำฟาร์ม monster กันนะเตงใช่ไหม
ใช่
อ่า
ฟาร์มมอนเตอร์ของเรานั่นเอง
ใช่ เอาละเราไปกันเลย
ไปกันเลย
ก็ ก็คือเราทำ เอ่อ อี พี ที่แล้วเราทำสองอันนี้ใช่ไหม
ใช่
คือ อี พี นี้เราจะมาทำฟาร์ม monster กัน แบบว่าก็ไปแอบขุดมาแหละ นานแล้วแหละ คือลืม <laughs> ไม่ได้เล่นนานไง ก็ ก็ลืมไปเลยว่าจะทำอะไร
งั้นเขาจะทำได้เอ่อทำบ้านสวนแล้วกัน
ไม่ช่วยเขาหรอ ต้องช่วยเขาแล้วนะ
<laughs> ต้องให้เขาช่วยใช่ไหม
ใช่ จะได้เสร็จเร็วๆ
ได้
โอเค เต็งมีอะไรมั่ง
ในตัวเขาเหรอ
ใช่
มีไม้เยอะแยะ
ตอนนี้คือเขามีหินจำนวนมาก
หิน
แมน แบ่งกันครึ่ง แต่ไม่รู้ว่า cobblestone เราจะพอหรือเปล่า
ก็ไม่รู้สิ จะพอหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ย หรือว่าจะต้องปั๊ม cobblestone ก่อน
Cobblestone
อืม
เฮ้ย เตงเขาขอเหล็กหน่อย
หืม
ขอเหล็ก
เอาเยอะแค่ไหน
เอาพอทำ pickaxe ได้อะ
อ่ะ เขาให้คนละครึ่ง
ขอบคุณครับ
งั้นขอทำพื้นที่ปั๊ม stone ก่อนละกัน เอาพื้นที่ทำฟาร์ม หินชั่วคราว เอ้ย เอ่อ ใช่แล้ว ฟาร์ม cobblestone ชั่วคราวตรงนี้แล้วกัน
อะไรกันเนี่ย ไฟไหม้เร็วมากเลยอะ
จริงจัง
รอบๆนี้ทำเป็นหินได้ไหม มันจะได้ไม่ไหม้
เพราะว่าไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมหรอ เป็นหินนะ ไม่หรอ ลองดูไหมล่ะ
ลองดู ลองดูละกัน ถ้าไม่ไหม้ก็โอเคนะ
น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวระหว่างรอเต็งขุดเขาขอบล็อกไปสร้างรอเลย อุ๊ ได้พอดีแล้ว
ได้
ทีนี้ก็ถือว่าพอแล้วนะ
โอเคครับ พอแล้ว ตัดแค่นี้แหละ
งั้นเริ่มเลยละกัน เอาตัวนี้ ฝั่งละ เอาระดับความสูง ยี่สิบสอง นะฮะ โอเค หนึ่งละ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
มาเขาช่วย
เก้า สิบ สิบสอง
ขอบล็อกหน่อยครับ
หืม อ่ะ เดี๋ยวเขาลงไปให้
ชุบ อ้าว รับไม่โดน ขอบคุณครับ นี่คือทำเป็นกรอบขึ้นไปเลยเหรอ
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวเขาทำน้ำรองรับไว้แบบว่าเผื่อเราโดดลงมา เขาจะทำช่องที่แบบไว้เผื่อเราเดินเดิน
อ๋อ
นั่นนี่ ทิ้งตกเหรอ
ใช่ เป็นเขาติดผิด
ทำไมติดผิด
ตรงนี้
โอเคสำรองไว้ แบบว่าเราตกลงมาหรือ เราลงมาแล้วอยากขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อยากโดดลงมากระทันหัน เต็งปิดทุกมุมหรือยังเนี่ยเขาขึ้นไปไม่ได้นะ
อะไรอ
เดี๋ยวเขาขึ้นไปแป๊บหนึ่ง
ครับ
เอาล่ะผมก็ต่อขึ้นมาได้เยอะพอสมควรเออ ในระดับที่ต้องการเสร็จแล้วนะก็คือทีนี้เราจะออกไปฝั่งข้างๆฝั่งละ ฝั่งละเท่าไหร่ดีเต็งฝั่งละแปดเนาะ อันนี้คือ
ฝั่งละมันจะไม่ใหญ่ไปหรอ
เดี๋ยวเขา ไม่ไม่ใหญ่
ถ้าฝั่งละหกไม่ได้หรอ
ฝั่งละหกน้ำมันก็จะใกล้เกิน แบบว่าน้ำมันก็จะทะลุมานี่
อ๋อ อืม
แต่เราเอาไอ้นั่นมาแปะไว้ก็ได้เนาะเอา ป้าย
ใช่
ป้ายแล้วก็ไม่ก็
เอาแบบปุ๊กปิ๊กอะน่ารัก
แต่ว่าผลผลิตน้อยนะเอาผลผลิตเยอะๆ
เอาก็ได้
เอาแปดนี่แหละ
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เป๊ะ
โอเคเอาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
เวอร์ ใช่เอาทุกฝั่ง อย่างนี้แหละ แล้วมันก็จะต่อขึ้นอย่างนี้
สอง ห้า หกเจ็ดแปด
รู้สึกไม่คุ้นไม่เคย <laughs> แล้วมันก็จะเป็น
เก้า
หน้าตาแบบนี้นะเจง
ครับ
อืม บอกเลยว่าอนาคตฟาร์มมอนเตอร์เราแบบใช้ดีมาก ไหนเขานับดูหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ้าวเต็งทำผิดเต็งทำเกิน
ทำผิดเหรอ
ใช่ เต็งทำผิด
ยังไงอะ
มันต้องอยู่ตรงนี้
อ๋อ เขานับเกินเหรอ
ใช่ เนี่ยมันต้องเริ่มนับตั้งแต่ขอบไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้เต็งเขาก็ว่าเต็งทำเกินแน่ๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดว่าแล้ว ใช่จริงด้วย
เอาเขาก็นับตั้งแต่หนึ่งที่เขาวางเลยเขาไม่ได้นับกรอบใน
ต้องนับกรอบในด้วย
อ๋อไม่บอกตั้งแต่แรกนะ
ขอโทษ
<laughs> ไม่เป็นไร
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร ฮ่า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 
ปิดขอบล่างด้วยนะเจง เพราะว่าเขาว่าปิดขอบล่างด้วยดีกว่า
ครับ ปิดขอบล่างด้วย
ใช่ ปิดขอบล่างอย่างนี้นะ
โอเคผมเข้าใจแล้ว
มือเปียกอะ
ผมเข้าใจแล้วครับนายท่าน
เอาละต่อไปเราก็จะมาแปะฝั่งข้างๆนะ ข้างๆเอาเป็นแบบนี้ละกัน cobblestone สีดำเราน่าจะพอ
ไม่เห็นน่ะ
หืม
อ๋อ
จะเป็นแบบนี้
แปะทำไมอ่ะเตียง
หืม
ข้างๆแปะทำไม
ให้มันดูสวยเฉยๆมันเป็นสไตล์
อ๋อ
โอเคแล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้สองชั้น
อุ้ยเกือบตกมือ
สามเนาะเผื่อปิดหลังคาข้างบนด้วย
ใจหายวาบเลยเมื่อกี้
นี่คือใจหายว่าบ
นึกว่าตก
ครับ โอเค งั้น ปิดอันนี้ก่อนแล้วกันอันดับแรกอ่า เราจะได้แบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาได้สะดวกสบาย นี่ไง แล้วฝั่งนี้ด้วยให้เรียบร้อย เอาให้ครบทุกฝั่งเลยนะฮะ อย่างนี้ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วสองฝั่งนะ แล้วมาต่อด้วยฝั่งนี้เราก็ทำมาเผื่อแบบอย่างเยอะมากอุ้ยลืม
เอากี่ถัง
ลืมเอาเนื้อขึ้นมาด้วยเอามามันสัก อ่าสองถังพอ
พอขึ้นไปสี่ถังเลย
สี่ถังก็ได้เราจะได้แค่เขากล่าวว่าจะทำน้ำ infinity
เอ้ยเอ้ย ขึ้นไปแล้ว
ลองจมน้ำตุยนะ
โอเค
อ่าก็ ตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะ ไปทั้งสี่ฝั่ง
ขึ้นมาเงี้ยว
ครับ จะเสร็จแล้วครับคือค่ำอีกแล้วรอบนี้เราจะไม่ไม่เสียท่าเราจะนอนเลย <laughs> นอนตรงนี้แหละ
เฮ้ยเตงมันจะไม่เกิดหรอมันมืดๆนะ
ไม่ต้องกลัวถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่เกิด
โอเคครับ
เดี๋ยวเขาจะต้องทำน้ำ infinity ด้วย
แน่ใจนะ แน่ใจนะว่ามันจะไม่เกิด
ไม่เกิดไม่เกิด
อาเตียงถังน้ำ
หืม
ถังน้ำ
เอามา อาริกาโต เอาเป็นว่าตรงนี้ละกัน ตรงนี้แล้วก็ มุมนี้เรียบร้อย ก็ใส่น้ำแล้วนะ
ครับ
เยี่ยมก็มาสุดทางพอดี แล้วถังต่อไป ตัวนี้คือผมพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามือเปียกมากตอนนี้ ก็คือ
เขาก็เปียกเขาเหมาะกับเล่นในคอมมากกว่า
ใช่ เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ เล่นนานไม่ได้
ขอหน่อยฮะ
สักครู่ ยังจะปิดให้เสร็จใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะ
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ตรงกลางเหรอ
เล่นยากจัง อยากติดแอร์ เอาไว้สำหรับทำ อ่า คลิปสอน ทำนู่นทำนี่ดีกว่านะ
ครับ อือหือ
ฝึกให้หนุกไปเลย
โอ้ซอมบี้โคตรเยอะ โอ้ my god โอ้ไม่
มี monster ไหม เอ้ยมี creeper ไหม
monster เต็มเลย ไม่มี creeper เราก็จะ ฆ่ามัน เขาจะตายแทน creeper เกิดเดี๋ยวมันบึ้มบ้าน
เอื้อจะตุย เสร็จแล้ว อ่า ในที่สุดเราก็รอด
นี่มันบล็อกอะไรอะบล็อกวอล
หืม
บล็อกถ่านอยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยซ่อม
เนี่ย อุ้ยถ่านอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวค่อยตกแต่งให้สวย อ่ะ เจ๋ง
หืม
ก็พักเท่านี้ก่อนนะ เอาละสำหรับวันนี้เราก็ขอพักเพียงเท่านี้นะฮะ วันนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับฟาร์มมอนเตอร์ของเรา
เย
<laughs> เย้
้
ยากลำบากมากเลย มือเปียกทั้งอ่า ทั้ง ทั้งคลิปเลยอ่ะ ก็คือเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพยายาม <laughs> พยายามแบบไม่ให้มันร้อน ดูสิหน้าจอสั่นหมดเลย บ๊ายบายนะครับจันเน
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย